สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหมวยเล็กจะมาแกะกล่องไมค์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะเป็น boya WM3 นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยเป็น wireless microphone นะคะ ก็คือไม่มีสายนะคะก็สามารถใช้งานได้แบบไร้สายเลยซึ่งเราอะตอนแรกนะคะเรามีไมค์แบบมีสายอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกในการทำงานเพราะว่า หลักๆเลยคือหมวยเอาไว้ใช้ถ่าย YouTube ใช่ไหมคะเราพอเรามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่า เราอะชอบลืมค่ะว่าเราอะเสียบกับกล้องไว้แล้วก็เดินไปหยิบนู่นหยิบนี่แล้วบางทีอะ ไอสายไมค์มันดึงกล้องตกนะคะก็ค่อนข้างอันตรายเราก็เลยว่า เราซื้อเป็นไมค์แบบนี้ดีกว่ามันก็สะดวกกับการใช้งานมากกว่านะคะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่าสามารถใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์นะคะกับอันนี้น่าจะเป็นพวก GoPro Action Camera นะคะ แล้วก็กล้องแล้วก็มือถือแล้วก็แท็บเล็ตด้วยนะคะหมวยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ wm3u นะคะตัวนี้มันจะเหมาะกับ Type C นะคะมันจะมีรุ่น Type C กับเป็นแบบ Lightning นะคะเราก็เลยเลือกแบบ Type C มาเพราะเราใช้ Samsung เนาะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ว่าไงลูน่า อยากมาดูเหรอลูกเขาก็จะมีเป็นสติกเกอร์ให้นะคะมี warranty card นะคะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาจีนนะคะไม่มีภาษาไทยนะคะวิธีการใส่เข้าไปในเคสว่าต้องใส่ยังไงนะคะด้านนี้เป็นขนปุกปุยค่ะขนแมว น่ารักดูหน้ากับขนแมว อะไรนี่เหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นสายนะคะ สายแบบเป็น USB Type C นะคะเป็นใบรับรองคุณภาพว่าเขามีการ inspect แล้วก็ test แล้วนะคะว่ามีคุณภาพโอเคอะไรเงี้ย โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันนะคะโดยหมวยจะเปิดเครื่องนี้ออกมานะคะแบบนี้ ปุ๊บ พอเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะมันจะขึ้นเป็นไฟ สีน้ำเงินนะคะในกล้องอาจจะเป็นสีขาวๆแต่ว่าของจริงคือสีน้ำเงินตอนแรกมันจะเป็นสีแดงๆเนาะแปลว่ามันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะ ตัว TX เนี่ยคือตัวที่จะอยู่กับตัวเรานะคะมันก็จะเสียบไว้แบบนี้ค่ะ นี่ก็จะอยู่ที่ปกเสื้อหมวยแบบนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัว RX นะคะ ก็จะมาเสียบกับที่เป็น2ขีดแบบนี้เพราะว่าหมวยจะเอามาต่อกับกล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะวิธีการนะคะ เราจะประกอบร่างเขาแบบนี้นะคะ มันจะแน่นนิดนึงนะเพื่อนๆนะคะ เราจะเสียบไปที่กล้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่หมวยใช้เนี่ยมันจะเป็น Canon นะคะ EOS R มันจะมีรูที่เขียนว่า Mic นะคะ ตรงนี้โฟกัสไหม นี่ ตรงนี้ที่เขียนว่า Mic นะคะ เสร็จแล้วเราจะเสียบไปที่รูที่เขียนว่า MIC นะคะ Mic เนาะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเหมือนโยกโยกได้ด้วยนะคะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบรุ่นฟลิปจอ มันก็จะบางนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความที่จอมันไม่ได้เต็มจออยู่แล้ว มันก็เลยแบบ ไม่ได้บางมาก บางประมาณนี้นะคะ เห็นไหม คือ ฝั่งนี้เราจะไม่ค่อยเห็นภาพ 100% นะคะ แต่ตรงนี้เราจะมองเห็นเนาะ ก็บางระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือเราออกมาจากกล้องนะคะ ประมาณนี้แล้ว แล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือเสียงของ boya WM3 นะคะ เดี๋ยวหมวยจะลองเสียบ ปลอกที่เป็นฟองน้ำดูนะคะเพื่อนๆ มาข้างหน้า มาข้างหน้า โอเค เคี้ยวใส่ไหมลูก ลูก อย่ากินไม้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือเสียง ASMR นะ เดี๋ยวเรา test กับกล้องแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง test กับมือถือดูนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้กับ Note 10 Plus นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหมวยจะลองต่อกับ Samsung Note 10 Plus นะคะ ต้องบอกว่ามือถือเนี่ยต้องเช็คกับทาง boya อีกทีหนึ่งนะ อย่าง Samsung เนี่ยบางตัวก็สามารถใช้กับ boya WM3 ได้ แต่ว่าบางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เห็นเขาบอกว่าพวกรุ่น A เนี่ยบางรุ่นจะไม่สามารถใช้ได้นะคะ แต่พวกรุ่น S รุ่น Note เนี่ยสามารถใช้ได้ยังไงก็โทรเช็คกับทาง boya ก่อนละกันเนาะ เขาก็จะมีแบบว่าเบอร์โทรเดี๋ยวหมวยขึ้นไว้ให้นะคะและสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆก็จำได้ว่ามีหลายรุ่นเลยนะที่ไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้ในการ เขาบอกว่าในการไลฟ์ทำไม่ได้นะคะ บางทีอาจจะได้แค่ record หรือบางตัวก็ record ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเช็คกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวหมวยจะลองต่อกับ Samsung Note 10 Plus นะคะ ที่หมวยใช้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะสลับมา ใช้ กับไมค์ตัวนี้เลย เอาอันเก่าออกก่อนนะคะ ดึงออกมันจะแน่นมากเลยเพื่อนๆ อย่างนี้ดึงออกแบบนี้นะคะ หยิบหัวที่เป็น <laughs> หยิบหัวที่เป็น Type C มานะคะ ก็จะเป็นหัวเล็กๆอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเสียบที่ก้นสมาร์ทโฟนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง record ดูว่าเป็นยังไงเนาะ มันก็ไว้ตั้งสมาร์ทโฟนได้ แต่ว่าตั้งอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะล้มต้องมีอะไรวาง โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ Samsung Note 10 Plus นะคะ ที่ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะ เสียงเป็นประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะเป็นยังไงนะคะ นี่เสียงเข้าประมาณนี้ค่ะ โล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  นี่เสียงเข้าประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 ลอง ASMR ลูน่าเนาะว่าเสียงจะเหมือนกันไหม ลูน่ามา กินเลย นี่คือเสียงลูน่าเคี้ยวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองถอดไมค์ดูนะคะ แล้วดูว่าเสียงต่างกันไหม ถอดไมค์ค่ะ เสียงเป็นประมาณนี้นะ ใส่ไมค์กับก๊อกใหม่ๆ อันนี้คือมีไมค์นะคะ เสียงก็จะประมาณนี้ เสียงต่างกันไหมเอ่ย 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ลูน่า 1 2 3 ประมาณนี้ค่ะ นี่เสียงไมค์นะคะ ลองถอดออกแล้วพูดอีกรอบนึงเนาะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 อันนี้คือไม่มีไมค์นะคะ ไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไง โอเค อันนี้นะคะเป็นเสียงของ Canon RP แบบไม่มีไมค์นะคะ เดี๋ยวลองใส่ไมค์ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ทาดา เราว่ามันก็น่าจะดีนะ ยังไม่ได้ลองฟังดูนะคะ แต่ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ แพก็ง่าย แค่เปิดฝามารอสีน้ำเงินขึ้นปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวได้ตามที่เราต้องการนะ จะเป็น Type C จะเป็นแบบ TRS หรือ TRRS ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าหมวยตัดสินใจในการซื้อไมค์ไวเลสนานมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรสำหรับตัวเรานะ เพราะว่าอย่างกล้องเนี่ยมันก็แพงแล้วเลนส์แพงแล้วเรายังต้องซื้อไมค์อีก เรารู้สึกว่ามันต้องเป็น production ที่ใหญ่มากๆถึงจะต้องมาซื้อนะคะ เพราะว่าอย่างไมค์ลาวาเลียอย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักร้อยก็มีเนาะมันก็ไม่ได้เปลืองแล้วเสียงคุณภาพก็ดีนะคะ แต่สาเหตุหลักๆเลยที่หมวยตัดสินใจซื้อนะ เพราะว่าหมวยมีปัญหากับลาวาเลียเยอะมาก เพราะว่าคือเสียงดีก็จริงอะไรก็จริงแต่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่สะดวกในการใช้งานเลยค่ะ อย่างเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยบางทีเรากำลังแต่งไปอัดคลิปแต่งหน้าลง YouTube ใช่ไหมคะแล้วแบบเราลืมตัวนะคะ แล้วเราก็ลุกไปทำนู่นทำนี่ แล้วปรากฏว่าพอเราลุกไปหยิบของอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบลืมว่าเรามีไมค์ติดอยู่นะคะ มันทำให้แบบมันดึงกล้อง บางทีกล้องจะหล่นเลยนะคะ ก็ค่อนข้างอันตรายพอสมควร คือต้องมีสติมากๆเลย กับการใช้งานไมค์ที่มีสายนะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็จำเป็นนะคะที่เราควรจะซื้อ และโดยเฉพาะนะคะ เวลาเราไป vlog แบบข้างนอกอะไรเงี้ย เราจะมีปัญหามากเลยเพราะว่าเราเคยเอาไมค์ลาวาเลียนะคะ ไปข้างนอก แล้วคือแบบมันจะเป็นสายระยงระยาง แล้วเวลาถ่ายอะไรเงี้ยมันวุ่นวายมากเลยนะคะ รู้สึกไม่สวยด้วย <laughs> รู้สึกแบบว่ารกรุงรังด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมา ใครบอกว่า อุ๊ย อยากจะเอาไปใช้กับทั้ง Type C ทั้ง Lightning ต้องทำยังไง มวยเห็นใน Shopee ใน Lazada อย่างเงี้ย มันก็จะมีขายหัวแยกด้วยนะคะ ก็ราคาประมาณ1,000 กว่าบาท หัวแยกแพงพอสมควรนะคะ คลิปนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ หมวยไม่ได้พาเพื่อนๆไปเทสสัญญาณข้างนอก เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะ เราไม่ค่อยอยากจะออกไปพูดข้างนอก แล้วก็วางกล้องไกลๆ เดินไปเดินมาเท่าไหร่นะคะ รู้สึกไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าสำหรับการใช้งาน อันนี้ก็เทสให้ดูประมาณว่าในสตู สมมุติในห้องนอน ในสตูที่คอนโด ที่บ้าน อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือมีเสียงแอร์นะคะ ก็จะได้เสียงประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงรบกวนเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปคุยกับทาง boya ได้ เขาจะมีเบอร์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยขึ้นไว้ให้ คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ แต่ว่าเราอยากจะมาแนะนำสำหรับใครที่แบบ ทำคอนเทนต์หรือว่าไลฟ์เสื้อผ้าต้องใช้ไมค์หรืออะไรต่างๆ เรารู้สึกว่าอยากได้ไมค์ที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เป็นไมค์ wireless ไม่มีสายอะไรเงี้ย ตัวนี้สำหรับหมวยหมวยก็แนะนำนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเล็กจริงๆ แล้วก็มันก็เหมาะกับการที่เราอยู่กับตัวคนเดียวแบบนี้นะคะ <laughs> ในอนาคตไม่รู้มันจะมีแบบไมค์ตัวส่ง2ตัวไหม ตอนนี้คือมีตัวเดียวนะคะ <laughs> โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe ด้วยนะ ติ๊ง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 
Smiling, smiling little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.